โอเคค่ะรับรองว่าพบกันคราวนี้จะรักหมดใจอร่อยหมดซองจนต้องร้องออกมาว่าโอ้โห ต่อไปนี้ขอเสียงกรี๊ดให้กับพรีเซนเตอร์ยำยำจัมโบ้รสหมูสับคุณบี้สุกฤษฏิ์ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะเจ๊พองเฮียเล็กและครอบครัวตัวแทนจากร้านวรรณกิจเจริญรับมอบของที่ระลึกจากพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ รับเลยค่ะ พร้อมเรียนเชิญคุณเกษมโอสถาวรานันท์ตัวแทนจากยำยำให้เกียรติร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ และขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะเจ๊พงมีดอกไม้ให้ด้วยใช่ไหมคะ ถ่ายรูปด้วยค่ะ อะไรค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอบคุณมีขอเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะไมค์ค่ะพี่บี้ค่ะสวัสดีคุณบี้นะคะพรีเซนเตอร์ยำยำจัมโบ้รสหมูสับอย่างเป็นทางการด้วยน่ารักไหมคะวันนี้ค่ะขึ้นมานะคะก็ได้รับของรับที่ระลึกเลยนะคะเขาบอกว่าวันนี้ค่ะพี่บี้ก็มีมาฝากแฟนๆเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก่อนอื่นเลยสวัสดีก่อนสวัสดีครับ โอ้โหไมโครโฟนตัวนี้เสียงดังฟังชัดมากเลย
ชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับผม
บอกได้เลยว่าวันนี้เรามาเล่น
วันนี้มันแน่นอนแต่เย็นนี้เดี๋ยวเรา
เราเล่นเกมกันก่อนเลยละกัน
เล่นเก็บได้
ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมีเกมยุทธการซุปหมูได้ใจ
ครับ ได้ครับ
นะคะง่ายๆเลยค่ะเราจะให้ทั้ง3ท่านผู้โชคดีนะคะเดี๋ยวให้พี่บี้เลือกเลยกัน3ท่านขึ้นมาเล่นเกมกับเรา
ได้ ไหนมีใครอยากขึ้นไปเล่นเกมขอดูมือ
ใครอยากขึ้นมาเล่นกับพี่บี้บ้างคะ3 ท่านเร็วเร็วเร็วให้พี่บี้เลือกเลย3ท่าน
คนนี้เลยคนนี้เลยนี่ใกล้ใกล้ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเลย ออกมาเลยครับนี่คนนี้แหละเราเลยใช่ใช่เราแหละ คนนี้ออกง่ายมาเลยหนูนั่นแหละ
มาแบบว่าแบบจับวางมากๆหนู
ไหนยกมือ
หมูเหรอคะหมู
เล่นไหม
เล่นนะ
จะทำหน้าแบบหนูเหรอ
ไม่เล่นในใจอยากเล่นมากจริงๆ
แกนั่นแหละเชิญครับเชิญครับมาเลย
ง่ายๆเลยค่ะพี่บี้ 3 ท่าน
เกมง่ายๆเกมง่ายๆครับขึ้นตรงกลางเลยจ้ะอย่างนี้
มาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
กติกาง่ายๆค่ะให้ทั้ง3ท่านยืนเรียงกันแบบหน้ากระดานจากนั้นค่ะเราจะมีชามยำยำจัมโบ้รสหมูสับคนละ1ชามแจกให้
มาเลยมา เชิญ ครับผม
ยุทธการทั้งหมด3ยุทธการด้วยกันค่ะพี่บี้
ครับ
รับหน่อยค่ะ
มาเลย
ลองดู
หันโลโก้ออกนิดนึง
หันโลโก้นิดหนึ่งยำยำจัมโบ้ข้างหน้าเลยค่ะลูก
ให้ผลิตภัณฑ์ของเราได้โชว์นิดนึงนะฮะ
ไม่ร้อนใช่ไหมคะไม่ร้อนแต่มือสั่นแล้วไม่ใช่ยุทธการแรกค่ะพี่บี้ขยับขึ้นมานิดหนึ่งตรงกลางนิดนึงค่ะลูก
เอาล่ะ โอเค อย่าขึ้นมานิดนึงครับยังไงนะ อย่าขึ้นมาโอเค
ไม่ต้องกลัวพี่บี้
ครับไม่กัดครับ
นะคะเฮ้ย น่ากลัวมากเลยนะคะยุทธการแรกค่ะพี่บี้ดมกลิ่นแล้วทำท่าทางยืนยัน
ครับ ครับ
หอมหมูได้ใจแต่ก่อนอื่นไม่เป็นแน่นอนต้องให้พี่บี้ทำให้ดูก่อน
ครับผม นะครับ test ให้ดูก่อน
ลองดู
ได้ หนึ่งสอง โอ้ หอมสบู่ได้ใจ
โห นอกจากท่าแล้วยังเสียงหล่ออีกอ่ะ
เล่นใหญ่มาก
ลองทำดูยุทธการแรกนะคะลองทำดูคนแรกก่อน
ที ละคน
ทีละคนก่อนน้องทำก่อน
ใครจะเป็นคนแรกคนนั้นหรือคนนี้
คนไหนก่อนก็ได้
คนนี้โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยพร้อมใจกันมากเลยอ่ะ
ดูสามัคคีกันมาก ผู้ชายมาก่อนขอตะเกียบใหม่อันนึงครับผม
ผู้ชายก่อนละกัน ดมกลิ่นแล้วทำท่ายืนยันหอมหมูได้ใจ
เชิญครับออกมายืนข้างหน้าเลย
ดมอ่ะดมแค่นั้นนะคะลูกใกล้เคียง
จะดมหรือจะเอาหน้าจุ่มเข้าไปในโอ้โห
เกือบเขาบอกเขาหิวเขารอพี่บี้อยู่
หิวมากรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ทาน
คนที่สองค่ะเชิญค่ะหอมซุปหมูได้ใจค่ะท่า
เชิญครับ ต้องแรงกว่านี้
น้องแบบว่าแบบ
ต้องได้กว่านี้
วันนี้ไม่ได้ลงแน่เลยอ่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ย
พร้อมัแล้ว
งไม่จะพูดเลยเอาใหม่ค่ะ
<laughs> พร้อมแล้วลุย
หอมซุปหมูได้ใจ
เอ้ยไม่ได้ต้องดังกว่านี้ไม่ยอมไม่ยอม ต้องเต็มกว่านี้
งั้นเราให้รางวัลเขาเลยแล้วกันค่ะพี่บี้คะ
แบบ <laughs> อย่าง
ยังอ่ะ
เราจะไม่ใช้ไมโครโฟนเราจะให้ไมโครโฟนแบบคนแถวสุด
โอเคดังๆอ่ะดังๆค่ะลูก
ท้ายเราได้กินหนึ่งสองสาม
เร็วค่ะน้องคนนี้บอกว่า หอม หมูได้ใจ
อ๋อนี่ดังที่สุดแล้ว
เป็นไงล่ะ ดังที่สุดแล้วล่ะพอแล้วล่ะน้องก็บอกนะ
นี่คือความหวังของเรา
คนนี้บอกว่าอยากจะหอมแย่แล้วหอมใครหอมพี่บี้ใช่ไหมคะลูก
ตรงนี้เลย ไปยืนได้เลยความหวังของเรา
ลอง หอมซุปหมูได้ใจนะคะทำท่าสอง
หนึ่ง สอง
สาม หมูได้ใจ โอ้
มีกดไลค์ด้วยมีกดไลค์กดไลค์
ผมแบบว่าจะเข้ามาอยู่ในมาม่ายำยำของเราอยู่แล้วนะคะ
ครับ อย่า นี่แหละห้ามทำตะเกียบหล่นนะเมื่อกี้เห็นถือตะเกียบนี่ผลักนี่ผมมีตะเกียบให้คุณแค่สองอันนะ
ห้ามแล้วนะ ยุทธการที่สอง อันใหม่ละอันใหม่ละ
ถ้าคุณทำตะเกียบหล่นอีกอันหนึ่งคุณต้องใช้ฟันของคุณนั้น
คุณบี้คะคุณก็น่ากลัวไปค่ะน้องเขาอุตส่าห์ตั้งใจยุทธการที่สองพี่บี้คะชิมน้ำซุปแล้วทำท่ายืนยันซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
โอเค ยุทธการที่สองครับผม จ้ะ
ทำยังไงคะพี่บี้
นี่ชิมซุปใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วยังไง
โอ้โหซุปหมูเข้มข้นได้ใจ มันใช่เข้มข้นมันได้ใจมากอ่ะ
ซาบซึ้งอ่ะ มันซาบซึ้งมากอ่ะ
นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่าง
แล้วน้องเขาจะทำได้ไหมล่ะคะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ผ่านละครเวทีมาแล้ว
ลองดูนะ ลองดูนะ
ลองดูยืนอยู่เลย
คนแรกอ้าวลองค่ะ
เฮ้ย ทำไม่เต็มที่อะไรนะ
ชิมด้วยลูกชิมน้ำซุป
โอ้หันมาเหมือนเพื่อนเฮ้ยชิมก่อนใช่ปะ
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจังหวัดระยอง
เออ
น่ารักวะล่ะ
นี่ถ้าพูดกูมึงได้ก็กูมึงใส่บี้เลยก็ได้ครับ ใช่ใช่แกนั่นแหละชิมแล้วแกก็พูดว่าโอ้โห
อ่ะลองดู ชิมน้ำซุปค่ะลูก
หอมซุปหมูได้ใจตามสไตล์ของแกเลย
ซุปหมูเข้มข้นในใจนะ
อ่ะเรื่องของแกชิมเลย
มือสั่นเอามือสั่นอย่าสาดพี่บี้นะลูกนะอย่าพึ่ง
อะไรนะ ชิมเลยชิมยังไงก็ได้แต่อย่าทำตะเกียบหล่นเหมือนน้องคนนั้นน่ะ
ซุปหมูเข้มข้นในใจชิมก่อนแล้วพูดค่ะทำท่า
อย่าสนใจไมโครโฟนเราจะหารูเอง
อ่ะ อันนั้นก็
ไม่สนห้ามสนใจไมโครโฟน ต้องโฟกัสอยู่ที่คนดู
น้องมัน <laughs> น้องเมื่อไหร่จะได้ชิมนะคะพี่บี้คะ
อะไรจ๊ะ มือสั่นๆเอ้ยสงสัย
สั่นอยู่อย่างเงี้ย ลองดูลองดู
เฮ้ย มือสั่นอะไรนะ
เอ๊ะพี่ว่าน้องถ่วงเวลาแน่ๆเลย
ไอตัวนี้มันลืมสโลแกนละ
ใช่ละ
ผมว่ากลับบ้านเลยดีกว่า
ไม่ต้องแจกละ
อ่ะโอ้โห
ค่ะ
หอมซุปหมูได้ใจ
ค่ะลองดู
นะพร้อมไหมครับ มา
ชิมค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวชิมน้ำต้องโอ้โหเลยนะ
ซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
ซุปหมูเข้มข้นได้ใจตัวนี้ก็ไม่เตือนเดี๋ยวก็ตี ดู
ลองดู
ซุปหมูเข้มข้นได้ใจ1 2 3
เฮ้ย
โอ้ซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
โอ้ สั่นมาล่ะเป็นไงล่ะน้องบอกว่าสักทีเถอะคนที่สองอ่ะ
ใช่ ไม่ต อนแรกผมเห็นอาการตักเนี่ย ก็ยังมั่นใจว่าต้องเทแน่ๆพอสักแป๊บมือบิดอย่างนี้โอ้โหซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
ว่า แล้ว ก็เต็มที่ได้ใจไงคะ
เต็มที่นะ มาตัวต่อไป
คนนี้ มาเลยคนนี้จะจัดฮาอะไรอีกไหมเนี่ยคนนี้
มายืนตรงนี้เลย หน้าตามั่นใจมากๆคนนี้
ชิมน้ำซุปแล้วทำท่ายืนยันซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
ชอบคนนี้มากเมื่อกี้ยกมือใครเล่นใครเล่นหนูค่ะหนูค่ะอ่ะเธอ
หนูเหรอ
หนูเหรอ
เห็นแล้วเห็นอยู่
ก็ยกมือเมื่อกี้อยู่นะว่าตี
ยังลังเลยังลังเล
ซุปหมูเข้มข้นได้ใจครับ
ได้ใจ ซุปหมูเข้มข้นได้ใจเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคะคุณบี้
นี่แหละอย่างนี้แหละ
เข้มข้นไง
ทางวงการบันเทิงของเราชอบมากเป็นการเล่นละครที่เล่นใหญ่ที่สุด
ใช่บรรยายไม่ถูกอ่ะ
เล่นใหญ่มาก
คือบรรยายไม่ได้แล้วอ่ะ
คนแถวหลังยังได้ยินรู้ความรู้สึกเต็มเปี่ยม
มันอยู่ข้างในลึกๆลึกมากเลย
ซุปเข้มข้นได้ใจ
นะคะน้องเขาลึกมากคนที่สามบอกว่าเดี๋ยวจะทำตะเกียบหล่นแล้วถ้าไม่เรียก
ลึกมาก อย่านะอย่าทำตะเกียบหล่นนะ
มาเลย ชิมเนี่ยน้ำซุปแล้วซุปหมูเข้มข้นได้ใจยังไง
เดี๋ยวโทษนะผมปิดตานิดนึงเอาออกหน่อย ว่างๆขอยืมไปขัดพื้นได้ไหม
เฮ้ย ผมนี่ไม่ใช่ที่ขัดในขนาดนั้นลองอ่ะ
เอาผม มาหนึ่ ง สองสาม
น้องบอกว่า คุณบี้คะ
ผมยังไม่ได้โดนตัวเขาเลย
คุณทำน้องตกใจอีกแล้ว
ผมยังไม่ได้โดนตัวเขาเลย
น้องเขารอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วที่จะบอกว่าซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
อ่ะขอตะเกียบหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่บอกพี่รู้ว่าหนูลืมลูกซุปหมูเข้มข้นได้ใจ
ตะเกี ยบคู่ที่3แล้วนะสำหรับน้องคนนี้ ถ้าคู่นี้ตกไปจริงๆเนี่ยผมให้คุณใช้ฟันตัวเองนะ
แล้ว
นี่ผิดด้านอะไรจ๊ะ
คุณ โหดร้ายมาก
โหดร้ายกับคนชาวระยองครับ
จะเอาผมน้องเขาไปแล้วยังจะปรับน้องเขาอีก
ด้านนี้ อะไรนะแต่ไม่เป็นไรทรงผมนี้ไม่เป็นไรสามารถก้อนหัวทิ้งเอายำยำไปวางแทนได้
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเด็ดอ่ะลองแล้วสักทีเหอะฉันอยากชิม
ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะขออีกทีนะจ๊ะ ซุปหมูเข้มข้นได้ใจอ่ะมายืนข้างหน้าเลยมายืนข้างหน้าก่อน
ลอง พี่ให้ชิมอีกหนึ่งรอบใจเย็นนะให้พี่ถือตะเกียบให้ไหม
ข้างหน้ายืนข้างหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้า ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
พอแล้วล่ะหล่นแล้วล่ะหล่นละ
ขึ้นหน้าอ๋อตกเลยตกไปที โอเค1 2 3ชิมใหม่ชิมใหม่
ชิมก่อนสิคะลูก
จับตะเกียบเอาไว้จับตะเกียบเอาไว้ระวังระวังน้ำหกระวังน้ำหก
พี่บี้
<laughs>
พี่บี้
เอาตะเกียบมาถือไว้ก่อนเลยโอเคเอ้า
อ้าวชิมกัน ซุปหมูเข้มข้นได้ใจ มา แม้ความเข้มข้นเนี่ยมันหล่นไปกับตะเกียบ3 รอบแล้วคุณเห็นป่ะ
อ๋อถ้าไม่มีตะเกียบแล้วถึงมั่นใจเนี่ยผมถือให้ก่อนนะเดี๋ยวถึงตาคุณเมื่อไหร่ผมไม่คืนให้โอเค
อ้าว นี่ ยุทธการที่3คนโอ้โหเกมนี้ยาวนานมากทานยำยำจัมโบ้
เฮ้ย ไอตัวเนี้ยเป็นความหวังเลยนะ
รสหมูสับ
รู้ไหม คุณคือความหวังเลยรู้เปล่า ฮะ
ทาน
รู้ได้ยังไงใครบอก
รู้ เรารู้นะนายเงี้ย
มาอันสุดท้ายอ่ะฟังกติกา
ทานแล้วทำท่ายืนยันโอ้โหซุปหมูได้ใจทานด้วยนะคะ โอเคนะ
ทานแล้วพูดว่าอู้หูซุปหมูได้ใจนะฮะ
ซุปหมูได้ใจ
เฮ้ยไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
เราต้องถือช้อนเราต้องถือชามให้เขาอีกไหมคะ
จะสั่นอะไร ถือชามไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะแอบรับชามไปแล้วคุณมือแขนขาคุณก็จะเต็มที่
เฮ้ย ใจเย็น ถูกต้อง
สามารถทำท่าได้เต็มที่
ชิมก่อนอย่าเพิ่งทำท่าชิมก่อนเราให้รับรู้ก่อน
อะไรนะ อันนั้นแหละ โอ้โหซุปหมูได้ใจอันนั้นแหละมีปัญหาอะไรบ้าง
ทานลูกทานุ
ด
ใจเย็นๆค่ะลูกสั่นสั่นนี่ไม่ นี่ acting
เอ๊ะคีบวันนี้ เกาช่วยเกาคันนะเกาคันหูอะไร
เอ
อินเทรน้
ย โอ้ย
เดี๋ยว
น้องคะพี่ว่า
เอาซ่อมไหมอ่ะเอาซ่อมมาพันแล้วเข้าปากดีกว่ามา
ก่อนว่าป้อนให้ดีกว่าปะคะเอาไหมคะลูก
เอาอะไรครับ โอ้ยเป็นผู้ชายไม่เอาไม่ป้อนหรอก แหมล้อเล่น
น้องบอกพี่ก็ดีอ่ะ ก็ดี
อ่ะค่อยๆครับ
ชิมค่ะชิมเสร็จแล้วเราเอาชามให้สตาฟของเรานะคะอย่าเพิ่ง
คีบปุ๊บ เอาชามให้ยังเอาชามให้ก่อนนะครับมันลืมสโลแกนแน่ๆมันลืมสโลแกนแน่ๆนั่นไง
องลงอ่ะองลง โอ้โหสมุนนี่ อะไรคะสุดยอดเลยอ่ะ
มันลืมสโลแกน
อะไรนะคะ
สโลแกนคืออู้หูซุปหมูได้ใจ
เขาสั่น ความรู้สึกเขามาจากข้างในจริงๆ
นี่เป็นซุปหมูอู้หูได้ใจ
โอ้โหสมุนได้ใจ
ดีไม่เอาได้ใจได้ใจซุปหมูอู้หูเนี่ยไม่ได้
โอ้โหว่าละเอาใหม่
อู้หูซุปหมูได้ใจสมมติว่ากินแล้วสมมติกินแล้ว1 2 3
โอ้โหสมุดได้ใจ
ค่ะเสียงปรบมือเลยค่ะเป็นไงล่ะได้ใจปะล่ะ
เป็นคนระยองจริงๆคำว่าใจจะต้องมาสั่นอู้หูซุปหมูได้ใจ
สั้นๆ อันนี้คือได้แล้วไง
คนระยองจริงๆ
คนที่สองมา
ครับผมเนี่ยอีกแล้ว
ไม่สั่นนะลูก
เป็นความหวังอีกแล้ว ยืนแบบเตรียมตัวโอ้โหคนที่สองกูอีกแล้ว
แต่ละคนวันนี้มาแบบว่าคาดคิดนะเกินคาด
คุณเป็นคนที่ยกมือเมื่อกี้ที่คุณยกมือนี่คือ
ใครอยากได้
อยากมาเล่นหรือว่า
พอพี่มองหน้า
หรือยกมืออะไรเมื่อกี้ยกมือที่
พอพี่มองหน้าหนูแล้วคะ
โอ้โห พอมองหน้าปุ๊บยกพอถามปุ๊บ คุยแล้ว
มากินกันดีกว่า
โอ เคสโลแกนเดี๋ยวทวนสโลแกนนิดนึงจ้ะ
ยำยำจัมโบ้
โอเคโอ้โหเรารู้กันสองคนรู้กันสองคน
ความลับ
พร้อมครับแล้วผมถือตะเกียบให้เขาทำไมเนี่ยคนเนี้ย
โอเค
1 2 3กินเข้าไปแล้วชามแล้วเดี๋ยวชามพี่ทีมงานเก็บปุ๊บเต็มที่
เราค่อยทำท่าลูก เก็บท่าไว้
แล้วเต็มที่
1 2 3
โอเค
มาแบบว่าแบบ feel แบบว่าแบบนะ
feel เต็มอยู่แล้ววันนี้
เต็มมากเลย
การเล่นละครต้องได้ feel อย่างนี้
พาไปเลยนะกลับบ้านไปเลยนะวันนี้แบงคอก
พอกินยำๆปุ๊บรสชาติได้ที่ปุ๊บ โอ้โหสมบูรณ์ได้ใจ
มันเป็นความรู้สึกลึกๆจริงป่ะ
เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์มากๆเล่นด้วยสายตาถ้าเป็นหนังนี่กล้อง close เข้ามาที่ลูกตาเท่านั้น
ได้รับรางวัลไปแล้วด้วยอะได้ข่าว
รางวัลอะไรครับ
พรมดำนั่นเอง ไม่ใช่เป็นพรมแดงนะน้องคนนี้เอาล่ะ
มาคนต่อไป ถามก่อน
เขาจะทำไงเอา
มายืนอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้ มายืนตรงนี้ก่อน
คุณเดี๋ยวเขาสั่นแล้วตกเวทีไปนะ
พร้อมที่จะใช้ตะเกียบไหม อ่ะอย่าทำตกนะ
อ่ะลองดู แล้วก่อนสโลแกนอะไรนะคะลูก น่าเป๊ะเป๊ะ
ตลกอะไรนะ
ซุปหูซุปหูแล้วลูก
อะไรจ๊ะ
ซุป
โอ้โห ซุปหมูได้ใจ
ได้ใจอ่ะ
จำไว้ก่อนเลยว่าเวลากินปุ๊บมันจะต้องรู้สึกเลยโอ้โห ใช่ไหมแล้วกินอะไร
เป็นความหวังมาก
ซุปหมูแล้วมันรู้สึกยังไง
ได้อะไร
ได้ใจเดี๋ยวตอนจริงก็ลืม
ได้ กินเสร็จแล้วเก็บอารมณ์ไว้ก่อนนะคะลูก
กินเสร็จแล้วปุ๊บเก็บอารมณ์ไว้
เก็บอารมณ์ไว้
โฮอารมณ์ไว้เหมือนการแสดงโฮอารมณ์ไว้โฮอารมณ์ไว้โฮอารมณ์ไว้ 5 4 3 2ระเบิด
เก็บเส้นไว้ด้วย เอาค่ะเอา โอ้โหสมูได้ใจ
นะ
เป็นไงล่ะ
เหมือนทำหน้าที่เสร็จแล้วอ่ะเอาไหมสมมติผมกินเสร็จปุ๊บ
อ่ะ
ระเบิด
เป็นไงคะ
โอ้โหซุปหมูได้ใจ
เสร็จแล้ว หมดได้เลย เป็นไงล่ะ ตัดสินใจไม่ได้
เหมือนทำหน้าที่เสร็จแล้วอ่ะ
พี่ตัดสินใจไม่ได้สิพี่บี้
เอางี้ผมตัดสินใจไม่ได้หรอกผมให้คนดูที่นี่เขาตัดสินใจแทน
อ่ะ ขอเสียงกรี๊ดด้วยกันเนาะ
เลือกคนไหนชอบคนไหนเสียงกรี๊ดหวีร้องโหยหวนป๊อกป๊อกออกมา
อ่ะ ด้านหลังก็จะขอคะแนนยังไงก็แล้วแต่ละกัน
อ่ะมาเรียกคะแนนให้กับน้องคนนี้ขอเสียงหน่อยครับ
ได้คะแนนไปเท่าไหร่คะ
โอเค
3,199 เสียง
โอเคมาคนต่อไป
คนที่สองจ้ะคนนี้นี่แบบว่า
อีกแล้ว อะไรของคุณ
อีกแล้วอ่ะ
ว่ายืนอยู่ปุ๊บ
มัน
ต่อไปคนที่สองกูอีกแล้ว
เรี ยกใช้อีกแล้วอ่ะเราคิวไม่ค่อยว่างด้วยดี
ชอบ วันหลังยืมไปเล่นบ้านหน่อยได้ไหม
เอาไปเลย
เธอวันนี้เธอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกูอีกแล้ว
อีกแล้ว ตัวนี้ตัวจัดหนักเลยนะ
จัดหนักเลยคนนี้แหละเสียงเยอะแน่นอน1 2 3 เอ้ย
ฮะ แน่นอน ขอเสียงกรี๊ด โอ้
2,758 เสียงแพ้ 3,199 ตอนนี้เป็นตัวท็อปอยู่
นิดมาหนู ตัวท็อปหนูมหินของเราตัวนี้ก็ตัว
ตัวนี้ครับ มาเลยไม่ต้องมองหน้าเรามองหน้าทุกคน
จัดหนักเหมือนกันนะ
เชิญจ้ะ
แล้วเราเอาเสียงกินทั้งหมดนะไม่ใช่พี่บี้คนเดียวนะคะ
โอเคเนาะ1 2 3ขอเสียงครับ
โอ้
2,854
เอาล่ะ
แต่นะมติเป็นเอกฉันท์นะครับขอเสียงกับน้องคนนี้
ว่า เย
เสียงดังสุดนะครับผมเดี๋ยวมารับรางวัลไปนะ
มอบรางวัลให้พี่บี้มอบรางวัลให้ด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะได้รับไปนะคะซีดีของพี่บี้สุกฤษฏิ์พร้อมลายเซ็นค่ะ
ไป
เป็นยังไงคะ
ลงแล้วครับคนต่อไป
สองท่านค่ะสองท่านก็ไม่แพ้กันนะคะเป็นไงคะ
รับรางวัลแล้ว
น่ารัก
เดี๋ยวนะยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนอ้าวคนต่อไป ฮ่าฉันอีกแล้ว
ค่าแบบไม่คุ้มค่าตัวเลยวันนี้อุตส่าห์รอมาตี 5ยังยิ้มแบบว่าแบบเก็บอารมณ์อยู่อะ
ขอบคุณครับเชิญครับ
กลับไปบ้านนี่ยังไงนะ
ได้ลงแล้วนะ
อู้หูที่บ้านนะกลับไปบ้านยังต่อนะ
ขอบคุณครับผม
มา ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ครับขอบคุณครับไป
ขอเสียงปรบมือให้กับสามท่านด้วยค่ะ อร่อยเข้มข้นลองแล้วจะติดใจนะเชื่อว่าใครชิมก็จะติดใจค่ะกินต่อบอกต่อนะคะบอกว่าวันที่10ที่ผ่านมา10มีนาโฆษณาตัวใหม่ออกแล้ว
จ้ะ ครับ ออกไปแล้วนี่ทุกคนก็ได้ชมกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ที่
ใช่ปะ
Golden City นะที่โรงแรมนะครับวันนี้เวลาทุ่มหนึ่งเนี่ยผมจะไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราก็จะฉายโฆษณายำยำตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
Mission Possible นะฮะแล้วก็มีเป็น
อะไรนะคะ
Mission Possible
โหนึกว่ามาพากหนังอะ
อย่าให้ผมพูดภาษาอังกฤษเยอะแหม
น้ำลายกระเด็นเลยใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ
ลิ้นมันพันกัน ได้ใช่เดี๋ยวเราไปดูตอนนั้นก็เดี๋ยวก็จะมีฉายดูรอบหนึ่งนะฮะ ครับผม
นี่เลยค่ะขวามือของเราค่ะเรามีการให้คุณพี่จับ lucky draw กันดีกว่า
Lucky Draw
ใครอยากได้ไปดู Mission Impossible ของพี่นะคะ
<laughs> ครับ
2 รางวัลค่ะ1ท่าน2 ใบสำหรับบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตฟรีนะคะ
สองรางวัล สองใบนะจ๊ะสองรางวัลเราละสองท่านเนาะ
ขอใครอยู่ยกมือนะคะแล้วเดินมาหาเจ้าหน้าที่นะคะ ใครคะ
ซ้ำอะครับ
ชื่อซ้ำเลยเหรอคะโห
ใช่คุณรัตนาพึ่งทอง
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ คุณรัตนาพึ่งทองค่ะ
นะฮะรัตนาพึ่งทองครับรัตนาพึ่งทองอยู่ไหม
ไม่อยู่ด้านนี้เลยค่ะโอ
ไม่ อันนี้ครับ
้
ซ้ำมาผมขออนุญาตเปลี่ยนใบหนึ่งเนาะมันซ้ำนะจ๊ะ
อีกหนึ่งใบ ได้
นี่เปลี่ยนนะครับผม
อีกหนึ่งท่านนะคะได้ฟังชื่อเรายกมือนะคะ
รัตนาพึ่งทอง
พี่ใส่มา100 ใบป่ะคะเนี่ย
ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับซ้ำนะฮะ เปลี่ยนนะครับ
อีกหนึ่งใบค่ะพี่บี้
คุณรัตนาเขาส่งมาประมาณ378ใบหรือเปล่าถ้าเกิดใบนี้จับได้รัตนาพึ่งทองอีกอันหนึ่งผมต้องให้เขาจริงๆนะฮะ
ให้ต้องให้นะ สรุป
พระเจ้าอ๋อคุณภัทรพรประเจริญจ้ะ
ไม่ใช่ แม่ มีไหมคะคุณภัทรพร
คุณภัทรพรประเจร
อยู่ไหนเอ่ย
ิญ อยู่ไหมจ๊ะคุณภัทรพร
น้องคนนั้นเหรอไม่ใช่นะไม่ตกใจ
คุณภัทรพรประเจริญ
มีอยู่ไหมคะในงาน
คุณภัทรพรประเจริญนับหนึ่ง
ถ้าไม่อยู่จับใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ
คุณภัทรพรประเจริญนับสองคุณภัทรพรประเจริญลาก่อนจ้าจับใหม่อีกคันหนึ่งครับผม
บ๊ายบาย จับใหม่จับใหม่ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านผู้โชคดีค่ะได้รับบัตรเข้าชม
คุณปิยฉัตรจตุรัสจ้าใช่ไหม
อยู่ไหมคะ เฮ้ย
ปรบมือตั้งโดนเยอะ
อยู่ใช่ไหมคะใช่อ๋อลูกสาวอ๋อ
อ๋อปรบมือเย่เย่คุณได้เหรอเปล่าคนข้างๆ
ดีใจแทนดีใจแทน
ดีใจมากล่อเลยมาเลยมาเลย
แต่พี่บี้ออกมาหน่อยค่ะ ขยับมานิดนึงน้องยังบอกว่า เอ๊ะยังไงถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ผู้โชคดีได้รับบัตรเข้าชมฟรีนะคะคอนเสิร์ต 1ใบ
จ้าคุณจ้า ไป
2 2โอ้
ไป
ยอู้หู ต้องร้องอู้หูเลยทีเดียว
จองกันนะอีก15 ปีเราเจอกันจองไว้เลย
เวลานั้นนะคะ15
ขอบคุณครับ
ปีดิ มาค่ะแน่ดูเสื้อดูเสื้อด้วย
แม่ใส่เสื้อเราใส่เสื้อเราด้วย
ดูเสื้อด้วย
โอ้วันนี้อยากได้เสื้อคืนถอดมาเลย
ตรงนี้เหรอคะ มาค่ะเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นี่นะคะนี่นะคะได้รับบัตรเข้าชม
จ้าขอบคุณครับ อะไรอ๋อโอ้โห หาเสร็จหาอะไรกันตลอดขอบคุณครับผม
อิจฉาไหมคะด้านล่าง
วันหลังใครขอกอดจะให้กอดตัวนี้นี่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับผม
ตัวเป็นๆเหมือนกันไม่ใช่นะคะเอางี้ค่ะพี่บี้ให้พี่บี้นะบอกความรู้สึกที่มาเยี่ยมร้านค้านะคะแห่งนี้ด้วยค่ะรวมถึงสมาชิกชาวยำยำจัมโบ้ด้วยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผมถ้าพูดถึงจริงๆระยองนะครับอาหารก็อร่อยเนาะทะเลก็สวย
ค่ะ
คนที่นี่ก็น่ารักนะฮะแล้วก็วันนี้โอ้โหเนี่ยเห็นไหมยืนกันร้อนๆก็ยังอยากมายืนรอนะมาพัดมาเพื่อนมาอะไรกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยก็ขอบคุณทางร้านวรรณกิจด้วยนะครับผมที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันกิจเจริญ
วันกิจเจริญนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้สนุกกันแล้วก็ขอฝากยำๆนะครับให้กับชาวระยองแล้วก็ทางร้านวรรณกิจด้วยจ้า
ค่ะ ค่ะ และบอกว่าเขาบอกว่าภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่เนี่ยไปถ่ายที่ไหนมาบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อนี่ครับไปถ่ายที่เขาเรียกว่าอะไรนะสวนรถไฟที่กรุงเทพอากาศค่อนข้างร้อนนะแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีมีการห้อยโหนสลิงหกคมเบนตีลังกาคว่ำหน้าทุกอย่างมีหมดเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองยำๆนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ารักบี้ชอบบี้เห็นใจบี้จากโฆษณานั้นนะครับอย่าลืมนะครับซื้อยำๆไปทานด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ มีซีนไหนบ้างที่ถ่ายยากที่สุด
จริงๆแล้วไม่ยากหรอกครับสบายๆสลิงแล้วก็เคยโหนมาแล้ว
จริงเหรอ
ในคอนเสิร์ตนะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็ง่ายๆทานยำๆ
ค่ะ
แทบไม่ต้อง acting อะไรเลยเพราะว่าหอมเข้มข้นสู้หมูด้วยใจมันขึ้นตาอยู่แล้ว
ทำไมคะ ขึ้นไปถึงที่ตาเลย
ขึ้นตา
นะให้พี่บี้สอนทำท่า
อะไรครับ
อู้หูสูงในใจดีกว่า
โอ้ไม่ยากเลย
ทำยังไง
โอ้โห
ด้านล่าง
ซุปหมูได้ใจนะ
ด้านล่างให้ด้านล่างทำด้วยไหม
ตะล่างนะ 1 2 3โอ้โห
ด้านล่างมะ
ซุปหมูได้ใจใช่เอ๊ะน้องเมื่อกี้อยู่ไหนฉันอีกแล้วฉันอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่หาอยู่เหมือนกันนะไปไหนแล้ว
อยู่ไหนอะ อะไรโอเคได้
ค่ะมาถามเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเริ่มจากเพลงกันก่อนเลยกันตอนนี้ฮอตฮิตมากๆเลย
จ้ะ ครับ จ้ะ
ณบัดนี้เลย
แล้วบัดนาวเดี๋ยวก็ตีด้วยไมโครโฟน
ลาเล่ลาเล่
เขามีเพลงใหม่แล้ว
ณบัดนาว
ชื่อเพลงคนเดิมของเธอนี่เพิ่งออกมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเพลงคนเดิมของเธอแล้วเป็นเพลงช้านะครับ
ได้แต่ เก๋มากเลยอ่ะ
มีให้ดาวน์โหลดแล้วเนาะน้องเขาเนาะ ดอกจัน1 2 3ค่ะอะไรนะ
น้องเขา น้องเขา
ก็เห็นเขามีเป็นอ๋อหูเราหูเป็นหูเหรออ๋อแล้วเป็นเขา
กิฟกิฟกิฟ มันเป็นกิฟ น้อง
นะฮะดอกจัน1 2 3รหัส
ค่ะ
0003แล้วก็โทรออกที่ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งนี่ใหม่เลย
ค่ะ อันนี้ชอบมากๆ
ละครเวทีของผมเลยนะชื่อเรื่องรักจับใจนะครับฝากกับชาวระยองด้วยนะครับผมเล่นคู่กับน้องหนูนา นางเอกนะครับ
เป็นไงบ้างล่ะ
แล้วยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ก็บอกกันเอาไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนว่างั้นแต่มีอีกเพลงหนึ่งค่ะพี่บี้
ฝากเอาไว้ก่อนด้วยนะครับเล่นประมาณเดือนมิถุนายนนี้นะครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับชาวระยองคนไหน
มิถุนา
ชื่นชอบละครเวทีนะครับก็สามารถไปดูกันได้สัก2 ชั่วโมงนะมาจากนี่ไปกรุงเทพ
ใช่ใช่ 2 ชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมงไม่ไกลจากฝากไว้ด้วยนะครับ
แต่เขาบอกค่ะพี่บี้ค่ะเขาบอกมีอีกเพลงหนึ่งที่สนใจมากณบัดนาวเขาบอกว่ามีท่าเต้นสนุกสนุกด้วย
นบัตอาใช่ไหมบัตนาว คุณหัวเข้าฟ่างนี่เขาถือไว้
ไม่ได้เลยเขาบอกว่าวันนี้จะมีท่าเต้นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่งาน
โอ้ย ที่งานมีแน่นอนวันนี้นบัตนาวเราไปทิ้งเพลงนี้แน่นอน
เขาบอกว่าอยากจะให้ช่วยสอนท่าเต้นแบบง่ายๆหน่อย
ไม่ยากเลย
ยังไงคะ
นี่ดูผมดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะฮะคุณร้องให้ผมฟังหน่อย5 6 7 8เอ้า
ด้านล่าง
เอาโถ เอาลงล่างตลอดเลย
คุณคะเราต้องให้แฟนคลับ
5 6 7 8เอ้า
อ่ะ โอ้โห
พอเป็น example
นี่แค่ example นะคะ
นะ ครับเป็นแค่กลิ่น
ถ้าเกิดว่าไปที่งาน Impossible อะไรของคุณนะคะ
ครับผม
สุดยอดกว่านี้
เต็มแน่นอน
แน่นอนนะคะเอาเลยค่ะเขาบอกว่าทำงานมากขนาดนี้มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะพี่บี้
ก็พักผ่อนสบายๆครับส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาไปกับการนอนหลับการดูทีวีอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
ค่ะ
คือเราทำงานหนักแล้วเวลาพักผ่อนเราไม่อยากจะทำอะไรแล้ว
พักผ่อน
นอนตึ้งสบายเลยแต่ว่างๆก็ชอบทำอาหารนะ
ขอส่วนตัวนิดนึง อาหารไทย
เอายำๆมาลวกลวกเลยอยากจะผลิตอะไรก็ผลิตผัดบ้างนั่นนี่นู่นบ้างต้มเติมยำโอ้โหเต็มที่อ่ะ
ค่ะ ทำเอง
สุดอย่างสุดๆ
เขาบอกว่าค่ะงั้นฝากให้สมาชิกได้ลองยำจัมโบ้รสหมูสับกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ขออนุญาตฝากอีกทีแล้วกันนะครับสมาชิกชาวระยองทุกคนนะครับยำยำจัมโบ้รสหมูสับหนาวซุปหมูเข้มข้นได้ใจต้องลอง
โอ้โหด้านล่างบอกว่าเอ๊ะส่งให้ฉันหรือเปล่า
อะไรนะ
ขอสโลแกนอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะสำหรับยำยำจัมโบ้รสหมูสับนะคะ
ครับผม อ่าฮะ
ว่า โอ้เสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมคะพี่บี้
ครับ ได้ดิดังนิดนึงเนาะได้นิดนึง
เนาะ ขอด้านล่างอ่ะขอเสียงดังๆนะ 1 2 3
5 6 7 8 เออ
แหมนะว่ากันไปนะสำหรับวันนี้ค่ะให้พี่บี้ฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับการขอบคุณนะคะทางร้านวันกิจเจริญด้วยและก็ฝากยำยำจัมโบ้รสหมูสับด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ ครับผมก็ขออนุญาตนะครับขอบคุณนะครับทางร้านวันกิจเจริญนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แบบนี้ดีๆแบบนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากันเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะครับเราไปเจอนะครับกันเวลาทุ่มหนึ่งนะฮะที่ Golden City นะครับประตูเปิดประมาณ4 โมงเย็นแล้วก็จริงๆแล้ววันนี้มีเซเลบด้วยนะแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณหมากปริญ
ใช่ บอก
ใช่หน้าตาแล้วก็ละไม้คล้ายกันเลยแหละเนาะ
สุดหล่อของเรา คะ
นะฮะโอ้โหอะไรโหอะไรโหอะไร
อ๋อ เขาบอกอู้หูเขาบอกอู้หู
อึ้งยอโอเคก็ไปเจอกันได้นะครับที่ Golden City เวลาประมาณทุ่มหนึ่งจ้ะแต่ว่าสัก4 โมงเย็นก็ไปเล่นเกมกับยำๆก่อนได้นะครับ
ใช่ค่ะงั้นวันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะพี่บี้สุกฤษฏิ์มากๆเลยพรีเซนเตอร์ของยำยำจัมโบ้โรหมูสับของเราแล้วไปพบกันใหม่ที่โรงแรม
ครับ ครับ
Golden City และกันค่ะเสียงปรบมือเลยค่ะ
จ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้พี่บี้หนึ่งรอบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะเอาละค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะเรียกว่านะคะ